คอนโดที่มีสกายวอล์กจาก BTS ทองหล่อเข้าล็อบบี้เลย ใครกำลังหาคอนโดใจกลางเมืองอยู่นะครับ กับ location แบบนี้ หาไม่ได้อีกแล้ว ซึ่งห้องเนี่ยราคาถูกที่สุดในโครงการของ Noble Remix เลยนะครับ เพียง เจ็ดล้านห้าแสนบาทเท่านั้น ภายในล็อบบี้กว้างและหรูมากครับ เราพาไปชมภายในห้องกันนะครับ ห้องเนี่ยตกแต่งแบบสไตล์จีนนะ เป็นแบบ oriental นะครับผม เหมาะกับฝรั่งและชาวต่างชาติมากๆ เพราะเขาชื่นชอบสไตล์ห้องแบบนี้กัน ห้องเนี่ยตกแต่งครบพร้อมเข้าอยู่เลยนะครับ ขนาดห้อง ห้าสิบ ตารางเมตร แบ่งเป็นสัดส่วนมีกระจกกั้นมีผนังกั้นนะครับ ห้องน้ำมีอ่างให้แช่ด้วยนะครับ ซึ่งราคาปล่อยเช่าห้องอย่างเงี้ยอยู่เดือนละประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาทเลยนะครับ คนเช่าค่อนข้างเต็มตลอดปี ระเบียงเปิดได้สองฝั่งนะครับผม ได้วิวเมืองและวิวสระว่ายน้ำของคอนโดกันไปเลย สระว่ายน้ำของที่นี่นะครับมีขนาดกว้างและยาวพอสมควรนะครับ เหมาะแก่การว่ายน้ำออกกำลังกายมากๆเลยนะครับ ฟิตเนสของที่นี่นะครับ อุปกรณ์เยอะและห้องเนี่ยมีขนาดกว้างมาก ไม่แออัดเลย ต่อกันด้วย co-working space นะครับของคอนโด สามารถนั่งทำงานนั่งประชุมได้เลยนะครับ ห้องกว้างอากาศถ่ายเทดีมาก ที่เนี่ยจะซื้อไว้อยู่เองหรือซื้อไว้ปล่อยเช่าก็ได้นะครับ เพราะว่าหาคนเช่าง่าย คนเช่าเต็มตลอดปีกันเลย